โมชั่นที่ผมได้รับจาก TrueMoney Wallet นะทุกคนก็น่าจะเป็น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอปเกมแครสนะหลังจากที่เราได้สะสมคะแนนมาจนถึง 1,286,177 คะแนนแล้วนะทุกคนส่วนมากนะผมก็จะเล่นในหมวด เกมฟรีกันนะทุกคนผมจะไม่เล่นตามเนื้อเรื่องนะเพราะเล่นหาคะแนนค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตัวที่ผมเล่นบ่อยๆนะจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่สังเกตเอ้ยฮะ ทำไมสีไม่ค่อยชัดเลยอ๋อสีแดงแล้วกันนี่จะอยู่หมวดตรงนี้นะทุกคนคำว่าฟรีด้านซ้ายมือของเรากดคลิกเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับจะเป็น gameplay นะฮะที่เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้แล้วก็สามารถหาคะแนนเข้า TrueMoney Wallet กันได้นะขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 คะแนนนะทุกคนแล้วก็คำว่า Play App ตรงนี้นะ My App นะจะ สามารถเปิดเกมนี้ทิ้งไว้แล้วก็สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet กันได้นะทุกคนเดี๋ยวมาดูเกมที่ผมเปิดทิ้งไว้กันดีกว่านะทุกคนผมเพิ่งเปิดทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนี่แหละนะสำหรับเกมนี้ก็ เล่นมาได้ประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะทุกครั้งที่ผมเปิดทิ้งไว้นะขึ้นอยู่กับเกมที่เราเล่นด้วยนะ จะได้รับอยู่ที่ 2,839 คะแนนนะทุกคนที่ผมเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะครับบางคนอาจจะได้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำนะนี่ก็เลือกหาดูเกมที่มันคุ้มๆค่อยๆเล่นเอานะทุกคนถือว่าหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายไม่จำเป็นต้องดูวิดีโอด้วยซ้ำนะคลิปนี้เราจะมาถอนเป็นครั้งที่2นะสำหรับคลิปนี้สำหรับแอป Gem Master ของเรานะทุกคนมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ไหมนะครับ สำหรับตัวที่ผมถอนไปล่าสุดนะทุกคนเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนถอนไปล่าสุดถอนไปช่วงประมาณ วันที่ 26 ของเดือนพฤศจิกายนนะทุกคนถอนไปเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปที่เรียบร้อยอยู่ที่36 บาท 96 สตางค์นะมาดูครั้งนี้นะซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะถอนอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือถ้าเพื่อนๆทำการกดคลิกถอนจะต้องถอนออกทั้งหมดเลยนะทุกคนถึงจะสามารถถอนออกมาได้นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปและกันเผื่อใครสนใจนะที่อยากเล่นเกมนี้ ก็ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถถอนได้ไหมเงินที่เราสามารถถอนออกมาได้จะอยู่ที่91 บาท 86 สตางค์เลยทุกคนสำหรับครั้งนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะสามารถถอนเงินได้ไหมเป็นการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet สำหรับเบอร์ TrueMoney Wallet จะมีตรงนี้นะทุกคนเพื่อนๆสามารถกรอกเข้าไปได้เลย คลิกที่ True Money Wallet ของเราได้เลยนะทุกคนที่เป็น True Money Wallet ตรงนี้นะนี่เพื่อจะทำการใส่เบอร์ True Money Wallet เข้าไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับ Cash out กันดีกว่านะครับ เพื่อจะทำการถอนเงินเข้า True Money Wallet กันนะอ่ะมาลุ้นกันดีกว่านะอ่ะทำการกดคลิกที่ถอนเจอแบบนี้นะ สังเกตดู เราจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,286,040 คะแนนในการถอนอยู่ที่ 91 บาท ก็ให้เพื่อนๆนะฮะทำการกดคลิกที่ถอนได้เลยนะครับ มาดูกันดีกว่านะว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับสำหรับ เกมของเราในครั้งนี้นะครับทำการกดคลิกที่ถอนได้เลย หลังจากที่ผมได้ทำการถอนไปนะทุกคนตอนนี้ก็ คะแนนของผมเหลือแค่ 137 คะแนนนะทุกคนถ้าอยากได้เพิ่มก็เราก็ต้องหาคะแนนกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ประวัติการถอนของเรากันดีกว่านะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ 91 บาท 86 สตางค์นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสามารถถอนได้ไหม นี่ทุกคน เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ส่วนด้านบนนี่เป็นโปรโมชั่นที่ผมได้รับจาก True Money Wallet นะทุกคน ก็น่าจะเป็น รับคะแนนคูณ 2 แหละ ตัวนี้เดี๋ยวอัปเดตทีหลังแล้วกันสำหรับตรงนี้นะครับ เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน รับเงินสำเร็จแล้วนะทุกคนอยู่ที่ 91 บาท 86 สตางค์เฮ้ย เยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะทำการถอนนะก็ลองไปถอนดูได้เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับก็เข้า 100% ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่ หาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายด้วยซ้ำนะทุกคน เพราะตัวนี้นะทุกคนเราเปิดทิ้งไว้ไม่จำเป็นต้องดูวิดีโอด้วยซ้ำนะแค่เปิดทิ้งไว้ก็สามารถหาคะแนนเข้า True Money Wallet ได้แล้วก็จะประมาณนี้ละกันเผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับประวัติการถอนของผมก็อยู่ระหว่างดำเนินการน่าจะอีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับก็จะมีการอัปเดต ได้รับการแก้ไขแล้วนะทุกคนก็จะประมาณนี้ละกันเผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูได้สามารถเชิญเพื่อนกันได้ด้วยเช่นกัน มาดูการหาคะแนนกันบ้างนะทุกคนสำหรับใครที่ยังหาคะแนนไม่เป็นนะมาดูที่เมนูฟรีกันดีกว่านะทุกคนด้านซ้ายมือของเรานะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ เจอแบบนี้นะเลือกคะแนนตัวที่มันเยอะๆนะทุกคนด้านซ้ายมือ862คะแนนจะเป็นคะแนนที่เราเปิดทิ้งไว้1นาทีนะจะได้รับอยู่ที่เท่านี้ แต่ถ้าด้านขวามือของเราที่เป็นตัวเยอะๆอ่ะจะเป็นคะแนนสะสมทั้งหมดนะเป็นคะแนนสะสมทั้งหมดที่เพื่อนสามารถหาได้จากเกมนี้นั่นเองนะ เอาตัวไหนดีทุกคน เอาตัวที่ผมเลือกไว้แล้วกันอ่ะมาดูตัวนี้นะครับจะได้รับอยู่ที่ 2,839 คะแนนนะถ้าผมเปิดทิ้งไว้1นาทีนะครับเดี๋ยวลองเล่นกันดีกว่านะครับว่ามันจะได้ตามนี้จริงไหมนะครับอ่ะกดคลิกที่ Play Now ได้เลยนะทำการกดคลิกที่เล่น หลังจากที่เราเปิดทิ้งไว้ประมาณ 6-7 นาทีนะทุกคนตรงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นให้เพื่อนดูนะแค่เปิดทิ้งไว้เองนะทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะก็ได้รับอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าเหรียญนะทุกคนเดี๋ยวมาดูที่หน้าหลักของเรากันดีกว่าเห็นไหม จากตัวเกมนะทุกคนตรงนี้นะครับบวกเพิ่มเป็น 8,900 กว่าเหรียญก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะก็คะแนนของเรานะครับบวกเพิ่มมาประมาณ 8,900 นะครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 0.6 บาทนั่นเองก็ค่อยๆสะสมคะแนนเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนมาอัปเดตให้เพื่อนรับชมอีกนะทุกคนว่าการหาคะแนนจากเกมนี้มันจะยากจะง่ายยังไงนะทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ